สวัสดีครับ เมื่อคืนก็ดอกบานนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาจัดการหมวก อันนี้สาเหตุหนึ่งของหนามจีบ ถ้าเราไม่เคาะหมวกพวกเนี้ยเหลืองๆออกเนี่ย หรือกระโปรงเนี่ย ต้องเอาออกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเพลี้ยไฟจะไปอาศัยอยู่ข้างในเนี่ย เราจะพ่นยาพ่นอะไรจะไม่โดน แล้วก็จะเป็นสาเหตุของหนามจีบนะครับ อยากได้ราคาดีๆ เราต้องเอาหมวกออกเนาะ เนี่ยใครปล่อยไม่เอาออกนะ มันบานเมื่อคืนเนี่ย พวกเมื่อคืนเนี่ย วันนี้ต้องเอาออกนะครับ ต้องปลดออกให้หมด อยากได้ลูกสวยๆ คัดลูกสวยๆเนี่ยนะครับ นี่ต้องเอาออก ถ้าใครขี้เกียจเนี่ย เขาบอกไว้เลยนะครับ เกมโอเวอร์ทันทีนะครับ คุณก็จะโดนกดราคา ขายไม่ได้ราคา เหมือนก็ซื้อกิโลละ 100 เนี่ย คุณก็จะตกไปอยู่ที่ 70 หรืออาจจะไม่ถึงนะครับ แล้วแต่พ่อค้าบางคน อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็ทำให้พ่อค้าเนี่ยใช้ช่องทางตรงเนี้ยนะครับ กดราคาของชาวสวน อันนี้เราก็ต้องจัดการนะครับ อันนี้ทราบนะครับทุกท่าน อันนี้คนที่ทำมาเก่าๆเนี่ย เขาก็ไม่มีปัญหาพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมือใหม่ก็อาจจะมีปัญหา ทำไมของผมหนามจีบอะไรประมาณเนี้ยนะครับ หมวกมันแห้งเนี่ย พวกนี้นะครับ 3 วัน อาจจะไม่ถึง 3 วันเนี่ย แห้งบีบที่ลูกนะครับ บีบที่หางแย้เนี่ย บีบลูกขึ้นเกล็ด ก็จะเอาไม่ออกแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ ตามสภาพ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่เนาะนะครับ แล้วก็พี่คนเก่าๆก็ อันนี้น่าจะไม่มีปัญหาพวกนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็มาปลดออกทุกวันนะครับ เขาก็จะมีไม้เขี่ยอยู่ รู้สึกว่านะครับ เป็นตะแกรง เป็นตะขอนะครับ ทำจากฝาหลังของพัดลม อันนี้ลองดูเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำเอง ผมสั่งมานะครับ เพิ่งสั่งมาปีนี้ ปีที่แล้วทำ ลวดมันเล็กเกิน มันหักนะครับ โอเค นี่ก็เริ่มบานนะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นแรกๆที่บานนะครับ รุ่นหลังก็จะเป็นเนี่ย รุ่นนี้เยอะ ประมาณนี้นะครับ